สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ มาสายๆหน่อยค่ะทุกคนเช้าวันหยุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ วันนี้มามีก็มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาจอบเบิงค่ะทุกคนค่ะนะ เอฟ ซี พี่น้องนะทุกคนเนาะมาเบิงราคาข้าวค่ะข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะคะนะ ในโซนภาคอีสานนะโรงสีใหญ่ๆในในโซนภาคอีสานเราเนี่ยราคาจะเท่าไหร่ แต่ที่มามีขายไปเมื่อ ห้าหก วันที่แล้วเนี่ยค่ะตามตามภาพที่เห็นเนี่ยราคาที่มามีได้นะที่จังหวัดของมามีนะจังหวัดสกลนครน่ะนะทุกคนย้อนไปชมคลิปได้ค่ะว่ามีข้าวเท่าไหร่ได้เงินกี่บาทเนาะราคาที่มามีได้ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อตันนะคะอันนี้ก็คือราคาที่มันมีขายไปนะข้าวเกือบเกือบสามตันแหละทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในโซนภาคอีสานแล้วเนี่ยมีจังหวัดไหนราคาเท่าไหร่กันบ้างเริ่มกันเลยนะทุกคนตามภาพนี้เลยค่ะจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทอ่าราคาเรทเรทเท่าๆกันเลยเนาะกับที่อ่าสกลนครนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดยโสธรนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท และจังหวัดศรีสะเกษนะทุกคนค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ราคานี้เป็นราคาต่อตันนะทุกคนบาทต่อตันอ่านะคะทุกคนเนาะอ่าคิด ทีนี้ทุกคนเห็นราคากันแล้ว ราคาก็จะอยู่เรทนี้ราวๆนี้กันเลยนะราวๆอ่ะกิโลละสิบสี่บาทนะสิบสี่บาทหน่อยๆมีจังหวัดขอนแก่นเนาะทุกคนที่แตะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ก็เป็นราคากลางนะอ่าส่วนใหญ่เราเราจะได้ราคาเรทไหนเราร่วมกันคอมเมนต์ได้นะคะอ่าร่วมกันคอมเมนต์ทุกคนค่ะหากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี้ Oscar ด้วยนะคะ ชาวนาคนนี้ก็จะได้มีแรงมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆนะคะจากมามี้ Oscar เนาะอ่ะทุกคนมามีนำเสนอจบลงไปแล้วมามีต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากสมาคมโรงสีข้าวไทยนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะข้อมูลประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะนะ นะคะทุกคนเนาะอ่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะอย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์ได้ชาวนาอย่างเราก็รอลุ้นให้ถึงสักสิบหกบาทเนาะทุกคนเนาะ สิบห้า สิบหก บาทแล้วเราก็ค่อยขายกันเนาะทุกคนเนาะ